สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับในช่วงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัปเดตนะฮะก็มากันที่เรื่องแรกครับมีรายงานในเรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการระบุกันออกมาว่าจากแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเมสันกรีนวูดเนี่ยมีการให้ข้อมูลออกมานะครับว่าทางศูนย์หน้ารายนี้นะครับอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการเลิกเล่นฟุตบอลทันทีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดแบบสุดที่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยกเลิกสัญญาเขาไปนะครับหลังจากที่มีการประกาศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นครับตามรายงานจากเดอะซันนะครับสื่อจอมแฉก็ได้มีการให้ข้อมูลคล้ายๆกันนะครับว่าตอนนี้เหมือนกับเมสันกรีนวูดก็เริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของเขาว่าเขาเนี่ยจะสามารถกลับมาลงเล่นในเวทีระดับท็อปหรือว่าฟุตบอลระดับสูงได้อีกหรือเปล่าหลังจากที่มีการแยกทางกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลเรื่องแรกนะฮะส่วนเรื่องของการเทคโอเวอร์ครับ Daily Mail มีการระบุออกมานะครับว่าตอนนี้การเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับซึ่งอาจจะลากยาวไปจนถึงช่วงมกราคมปีหน้าหรือจบซีซั่นในช่วงซีซั่นนี้นั่นเองนะครับก็คือปีหน้าเนี่ยน่าจะได้คำตอบแต่ปีนี้คงไม่ได้แล้วนะครับนะมันก็เป็นเรื่องของการเจรจาแล้วก็เรื่องของการพูดคุยที่ยังไม่ลงตัวนะครับตัวเต็งเนี่ยก็ยังคงเป็นฝั่งของกาตาร์แล้วก็ฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะที่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับทางฝั่งเกรลเซอร์เนี่ยไว้พิจารณาซึ่งเกรลเซอร์เองเขาก็ยังยื้อเวลาแล้วก็มองว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยยังไม่น่าพอใจก็เลยทำให้ยังไม่ตอบตกลงในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นดีลที่ยืดเยื้อกันไปแฟนผีเนี่ยก็พยายามประท้วงพยายามแบบว่าต่อว่าส่งจดหมายให้กับเกรลเซอร์ได้รับว่าอยากให้มีการขายได้แล้วนะฮะแต่ว่าเกรลเซอร์ก็มึนตามระเบียบนะครับส่วนเรื่องของการไปรับใช้ทีมชาติของโอนาน่ากับทีมชาติแคเมรูนเนี่ยมันมีข่าวออกมาครับว่าโอนาน่าเตรียมกลับไปรับใช้ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าข้อมูลจากดิแอตแลนติกมีการระบุออกมานะครับว่าโอนาน่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจเรื่องของการกลับไปรับใช้ทีมชาตินะฮะในช่วงหลังจากนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดจะกลับไปจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับโปรแกรมสโมสรด้วยนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะฮะหรือว่าต้นปีหน้านั่นเองที่แมนยูเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานโอนาด้วยประมาณ สี่ถึงหก เกมได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าโอนาน่าแฮปปี้ดีแล้วก็ตอนนี้เขาอยากโฟกัสเกี่ยวกับผลงานภาพรวมในสโมสรก่อนก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับโปรแกรมทีมชาตินะฮะส่วนเรื่องของดีสันก็ตอนนี้มีการตกลงไปไกลแล้วนะครับในเรื่องของการย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซนะฮะดูเหมือนว่าดีลนี้ก็ไม่พลาดแล้วก็มีการตกลงกันได้แล้วตามรายงานจากโรมาโน่แล้วก็เทเลกราฟนะครับดีลต่อไปที่น่าจะเป็นขาออกครับโรมาโน่บอกว่าน่าจะเป็นในรายของดอนนี่ฟาเดเบกนะครับที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะย้ายออกจากแมนยูนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับก็รอติดตามกันว่าจะเป็นทีมไหนส่วนในรายของโซฟิยานอัมราบัตนะครับตามข้อมูลจากโรมาโน่แล้วก็ดิมาซิโอนักข่าวคนดังซึ่งมีการ confirm ในทิศทางเดียวกันนะครับว่าตอนนี้ทางฝั่งของแมนยูแล้วก็ฟิออกำลังเริ่มต้นพูดคุยกันอยู่นะครับแต่ว่าข้อตกลงอย่างเป็นทางการยังไม่เกิดขึ้นแต่ทั้งสองสโมสรเนี่ยมีการเริ่มต้นพูดคุยกันแล้วแล้วก็มีการคาดหวังว่าอยากให้ดีลเนี่ยมันตกลงกันได้โดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับโรมาโน่ให้ข้อมูลขยายออกมานะครับว่าอัมราบัตไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเนื่องจากว่านักเตะรายนี้ต้องการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าต้องการย้ายทีมนั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้นะครับมันเหลือเรื่องของขั้นตอนสุดท้ายครับเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองทางฟิออเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่ากำลังรอข้อเสนอจากฝั่งแมนยูแล้วก็มีการแจ้งเตือนไปหาสโมสรแมนยูแล้วนะครับว่าให้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็รออยู่นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการเซ็นกองหลังตัวกลางนะครับตอนนี้ในรายของจอห์นนี่อีแวนโรมาโน่ให้ข้อมูลออกมานะครับว่าแมนยูจะมีการหารือเรื่องของการขยายสัญญากับจอห์นนี่อีแวนตอนนี้ก็เป็นสัญญาระยะสั้นแต่ว่าแมนยูจะขยายไปอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีด้วยกันก็คือหนึ่งซีซั่นเต็มๆนะฮะและถ้าเกิดมีความเป็นไปได้ไหมที่แมนยูจะเซ็นกองหลังตัวกลางตัวท็อปเข้ามามันก็มีโอกาสครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับขาออกด้วยนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับถ้าเกิดแม็กไกวร์ย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ทันก่อนตลาดปิดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้เห็นแนวรับรายใหม่เข้ามาแทนที่แม็กไกวร์นั่นเองนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัปเดตนะฮะเอามาให้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ